โอเคก็ขอกราบสวัสดีชาวเกม Free Fire ชาว ROV ชาวเกม Contra ชาว FIFA ชาวเกมอะไรออนไลน์อะไรต่างๆในโลกนี้นะครับ ก็กราบสวัสดีครั้งนึงนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ นะครับวันนี้ก็ในเกม Free Fire นะครับ ตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟไทยนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมาสอนโหลด Free Fire เซิร์ฟเบต้านะครับหรือ Free Fire Advance นั่นเองนะครับ วิธีการดาวน์โหลดหรือโหลดยังไงนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ถ้าข้ามคลิปคุณโหลดไม่ได้แน่นอนนะครับ ก็วันนี้ขออัปเดตเซิร์ฟไทยก่อนนะครับ เซิร์ฟไทยมี กิจกรรมเข้ามาใหม่นะ เป็นผีรักทุกนาเธอ เผลอรักทุกนาทีเยสเป็นสมรภูมิให้หลอนกว่าเดิมด้วยท่าใหม่ครับ เป็นท่ามาใหม่แล้วก็ MAC 10 นะครับ เป็น skin ใหม่เข้ามาเลยนะครับก็อย่าลืมมาร่วมเล่นกิจกรรม Free Fire ดีๆแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ร้านค้าแลกเปลี่ยนลูกกรวดนะครับ ก็เป็นจะถึงวันฮาโลวีนนะครับ ก็เป็น ฮาโลวีนวันที่ 31 ตุลาคมนะครับ ก็สามารถมาเล่นร่วมเล่นกิจกรรม Free Fire ได้นะครับ มาเก็บลูกกรวดรับรางวัลนะครับ skin ปืนคาตานะ ชุดอะไรต่างๆนะครับ โอเคเนาะ แล้วก็ร้านโมโคนักรบสวรรค์นะครับ ก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับ 29 ตุลากุ๊กกูกู้ login รับกระเป๋าค้างคาวฟรีนะ ก็อย่าลืมมารับกันนะครับ กล่องแฟชั่นเทศกาลผีนะครับ สะสมโทเค็นแลกแพ็คไอเทมได้ในร้านค้านะครับ ตั้งแต่เวลา 26 ตุลาคมนะครับ ถึง 6 พฤศจิกายนนะครับ โอเคนะครับ ก็ วิธีการดาวน์โหลดนะครับเซิร์ฟ Advance ยังไงก็เพื่อนๆนะครับ ก็ผมก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเค วิธีการดาวน์โหลดนะครับ ให้เราไปที่ Google นะครับ โอเค เราไปพร้อมกันเลยนะครับ Google นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ที่อยู่ที่ Google แล้วนะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า Free Fire Advance 2022 นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าแรกนะครับ เป็น Garena นะครับ เป็นแอป Garena เลยนะครับ เป็นรูป Garena ให้เรากด Free Fire Advance กดมาเลยนะครับ อันแรกนะครับ พอมาหน้านี้แล้วใช่ไหมครับ มันจะให้เราลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนสู่นะครับ สู่การเล่นนะครับ ลงทะเบียนการเล่น Free Fire Advance นะครับสำหรับเพื่อนๆอยากลงเล่นทางเฟซหรือทาง Google ก็ได้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับ ให้เราเข้านะครับ อาจจะเป็นเข้าเฟซหรือเข้า Google บัญชี Google แล้วก็ได้ครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้นะ ประวัติโดยย่อนะ ให้เรากรอกอีเมลนะครับ ที่เราใช้นะ เป็นอีเมลหลักเท่านั้นนะครับ ที่เราใช้นะ ไม่งั้นมันจะส่งรหัสให้เราไม่ได้นะครับ โอเคนะ พอเรากรอกอีเมลเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้เรากดเข้าร่วมเดี๋ยวนี้เลยนะครับ กดตามมาเลยเข้าร่วมเดี๋ยวนี้ กำลังโหลดนะครับ รอสักครู่นะครับ ดาวน์โหลดนะครับ มันจะเปิดให้เราดาวน์โหลดวันที่นะครับ มันก็จะมีบอกอยู่นะครับ มันให้ดาวน์โหลดวันที่ 3 เดือนพฤศจิกายนหรือเดือนหน้านั่นเองนะครับ เป็นพุทธศักราช 2022 นะครับ เริ่มดาวน์โหลดนะครับ เห็นไหมข้างล่างเห็นไหม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มัน มีเวลาให้โหลด 3 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ แรกหลังจากเซิร์ฟเวอร์เปิดนะครับ โอเคเนาะสำหรับ Free Fire Serve Advance นะครับ ขอบคุณสำหรับการลงทะเบียนนะครับ ให้เรากดคัดลอกโค้ดมาเลยนะครับ โอเค คัดลอกโค้ดเรียบร้อยนะครับ โอเค ก็กลับมาเจอกันในตัวเกมอีกครั้งหนึงนะครับ ตอนนี้เราก็ลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ใส่อีเมลของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคเนาะ กลับไปเจอที่เกมเซิร์ฟไทยเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการลงทะเบียนเซิร์ฟ Advance นะครับ มันก็จะ ให้เราเปิด มันจะให้เปิดวันที่ 3 พฤศจิกายนนะครับ ก็ไปโหลดกันได้เลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ สำหรับกิจกรรมนะครับเซิร์ฟไทยก็มี skin ปืน M4A1 นะเป็นการอัพเลเวลถึงเลเวล7นะครับ มีท่าเต้นให้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคเนาะ โอเคนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปแล้วนะครับสำหรับคลิปหน้าก็จะเป็นเกมอะไรต่างๆ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอไปละ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ